4,000 กว่าปีอะครับ
4,000 กว่าปีนะของเก่าแก่
อันนี้ลพบุรี700 กว่าปี
โอ้700 กว่าปีของเก่า
3,500พี่ ฮะ
อายุเป็นพันช่องไหน อ่ะนี่นะ
ครับเดี๋ยว
YouTube พี่
ไปแนะนำ
ได้ครับผมจ้ะขอบคุณมากพี่แล้วถ่ายให้ดู
ได้ครับ
บรรยากาศครับผมครับสวัสดีครับพี่
ครับ
ไป อันนี้ของใหม่ครับผม โอ้เยอะมากเลย ที่ชาร์จที่ โอ้โหอุปกรณ์รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์มีครับผมล้อมีนะครับถังน้ำมันเครื่องยนต์ก็มีเพื่อนแล้วก็พวก อันนี้ที่อุปกรณ์ทำเกษตรก็มีนะครับมีด ขวานพ้ามีหมดครับผมเลื่อย มีดฟันละมีฟันฟืนฟันไม้มีทำครัวมีหมดเลย รถเล็กรถโมเดล อันนี้รถโมเดลเพื่อนนะ เฮลิคอปเตอร์ก็มี วันพฤหัสได้เลยมาได้เลยนะเลย จะตกหรือเปล่าเพื่อนเนี่ยอย่าให้ตกนะไม่แน่นะไม่รอดน่าจะไม่รอดนะเนี่ย คุมหมดแล้วครับมันไม่ตกหลายวันแล้วนะ เนี่ย ตลาดใหญ่ระวังหลงนะครับผมนะ มีพัดหลงก็ดูที่เสาไฟนะอ๋อมี number นะเพื่อนนะ มี number 37 38 39 40ก็จะนัดส่งของ นี่แบบนี้ของสะสมของเก่าของโบราณมีนะครับ โอเคเยอะแยะ เยอะมากๆเลย ก็มาได้เลยนะมีห้องน้ำห้องท่าให้เข้านะผมนะ อยู่ด้านหลังครับผม ข้างหน้านู้นจะเป็นของกินนะเพื่อนนะโซนนู้นนะแล้วก็ทางนู้นจะเป็นของ เก่า
ใจเอาไว้ทุกห้อง มีชายมาบอกเพียงมองแล้วก็เดินไกล หรือว่าน้องจน
ครีมเคิร์มมีหมดนะ นี่ครีมประแจพวกอะไรครีมปากแบนปากมีหมดเลยครับผม นี่แบบนี้เลยนะ โอ้เยอะ แบบนี้เลย มีทุกอย่างเลยมาถามเลย <coughs> ดุมเดิมมีหมด ตรงนี้ นี่พลาสติกไหม โอ้มีแหลกท้ายรถด้วย นี่จ้ะ อุปกรณ์ กระไดก็มีนะ กระไดไม้โบราณ กระไดมีที่รัด นู่นนะ ทางที่ลุงน้อยเข้ามาที่แรกนะเดินนี่ ไปนู่นนะครับเป็นกิโล เดินวนกลับมานี่